You might be the one taking me home.
บางคนน่ะเขาแอนตี้เรื่องว่าโอ้ยของอย่างนี้มันต้องไป implement หน้างานหลักการนะมันใช้ไม่ได้หรอกบางทีนะเห็นนะไป implement ผิดๆไอ้ที่มันได้ผลออกมานะมันฟลุก
One thing really do want. I see that you the worst, but I don't know. Is that true? People fear the silence with things they think they know. Maybe that's why I just be free and let it all go. Let's go. I don't care what you say it's true. It don't matter to me, 'cause I want you. All the other things might be true. It don't matter to me, 'cause I want you.
ต่อเพิ่มอีกนิดนึงเรื่องการเชื่อมโยงผลการดำเนินงานด้านการเงิน เราพูดถึง revenue growth ใช่ไหม ก็คือ financial performance เนี่ยมันจะมี 4 ตัว ถ้าสมมุติเราพูด revenue growth เราพูดถึง inventory available ความพร้อมของ inventory ในการ ทำให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าตอบสนองคำสั่งซื้อได้เนี่ยมันคือตัวชี้วัดตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่วิกฤตที่สุดของธุรกิจ จำหน่ายสินค้าผลิตสินค้าจำหน่ายสินค้าเก็บสินค้าไว้ขาย รับคำสั่งซื้อของตัวสินค้าเพื่อที่จะเอามาผลิตแล้วไปส่งเนี่ย เราไม่รวมธุรกิจบริการนะเช่นโรงแรมโรงพยาบาลนะคะอาจจะมีสต็อกยา สต็อก เขาเป็นธุรกิจบริการแต่เขาอาจจะมีสต็อกยาสต็อกอาหารสต็อกเครื่องใช้ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือไปว่าในส่วนของสต็อกแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธุรกิจอะไรก็ตามที่เป็นผลิตที่เป็นตัวจับต้องสินค้าผลิตสินค้าจำหน่ายสินค้าเงี้ยเราก็จะ concern กับ ยอดขายกับการตอบสนองคำสั่งซื้อของลูกค้าเลยเพราะฉะนั้นให้เรารู้ไว้เลยว่ามันมีผลต่อธุรกิจโดยตรงอะ เพราะว่ามันส่งผลต่อยอดขายอะสมมุติว่าสินค้าบางอย่างเนี่ย เราอาจจะบอกว่าเอ้ยกำไรเยอะนะต่อชิ้นน่ะแต่ถ้าสมมุติลูกค้าน้อยยอดสั่งซื้อน้อยออเดอร์น้อยอะ กำไรต่อชิ้นเยอะแต่ว่า volume มันไม่ได้อะมันก็ยากที่ รายได้ตรงนั้นมันจะทำให้ธุรกิจจะ growth หรือว่าจะอยู่ได้ อีกตัวหนึ่ง ก็คือ profit ใช่ไหม มีรายได้เข้ามาหักต้นทุนออกไปแล้วก็จะเหลือกำไร ทีนี้ถ้ากระจายมาที่คลังสินค้าเราจะดูว่ากำไร คลังสินค้าเนี่ยมีส่วน สร้างต้นทุนก่อนที่จะเป็นกำไรเนี่ยเท่าไหร่ เราก็จะมาบริหารใช่ไหม เวลาเราคิดเราอาจจะคิดเป็น warehouse cost per unit warehouse cost per ชิ้น ตัวอย่างเช่น หม้อหุงข้าว1ชิ้น เครื่องซักผ้า1เครื่องเงี้ย มันมีต้นทุนคลังสินค้าแฝงอยู่ในนั้นกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือสุดท้ายแล้วเราจะวัดไปที่ตัว Product ก็คือโครงสร้างของผลิตภัณฑ์นะโครงสร้างต้นทุนของผลิตภัณฑ์1ชิ้น มันจะมีต้นทุนต่างๆมากมาย ทั้งที่ปันส่วนมา อย่างคลังสินค้านี้ปันส่วนไปอยู่แล้ว เข้าไปใส่ใน product ตัวนั้น แต่ทีนี้ ถ้าเราอยากจะคิดให้มัน ใช้ต้นทุน per unit เนี่ย มาบริหารด้านอื่นได้ด้วยเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้คิดต่อชิ้นอย่างเดียวก็ได้ เราอาจจะคิดเป็น unit load ก็ได้ เพราะสินค้าบางประเภทแบบ อ๋อเราส่งเต็มแพ็ค เช่นแพ็คละ3ชิ้นอย่างเงี้ย มันแยกไม่ได้อ่ะ คือไม่ต้องไปคิดต่อชิ้นนะอย่างนั้นนะเราก็คิดเป็น3 unit load เราก็คือ1แพ็ค1แพ็คเงี้ย หรือว่ามันจำเป็นที่มันเป็นซื้อเป็นพาเลตอย่างเงี้ย เราก็คิดไปเลยต้นทุนต่อพาเลตไปเลย เพื่อเอามาบริหารว่า1พาเลตอ่ะเป็นต้นทุนเท่าไหร่ในการขนส่ง แล้วก็เอาพาเลตเนี่ยจากคลังสินค้า พาเลตที่ตั้งอยู่ในคลังสินค้า เราก็มาคิดพื้นที่อยู่ที่ไรคลังสินค้าก็ได้ แล้วก็คิดการต้นทุนต่อ รถ1คันอะรถ1คิวอะคิวอยู่ที่ไรอะเวลาขึ้นรถเนี่ย เป็นเท่าไหร่ในแต่ละการขนส่งสินค้าประเภทนั้นก็ได้ คือเล่นกับต้นทุนนี้ได้หลายส่วนมากนะคะ ก็อันนี้ก็คือแยกย่อยไปแบบ โอ้เชิงลึกแล้ว แต่ถามว่าจุดนี้จะบอกว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ มีช่องว่างมีลูกเล่น มีช่องว่างมีลูกเล่นเยอะในการที่เราจะเข้าไปปรับปรุงนะ เพราะว่าไม่ว่าคลังที่ไหนก็มีช่องนี้ทั้งนั้น แต่เราจะไปวิเคราะห์ถึงตรงไหนที่จะไปเห็น gap เขาเรียกอะไร เห็นช่องว่างที่แบบ เฮ้ย ถ้า improve ตรงนี้ปุ๊บนี่ cost ตรงนี้ลดเลย cost ตัว unit ที่เป็นสินค้าด้านอื่นมันอาจจะไม่ลด เช่น cost ตัว material อะไรเงี้ย หรือว่า cost ที่มัน fix มากๆ มันไม่ลด แต่ cost บางส่วนที่เอาไปผสมในตัวสินค้าละมันอาจจะทำลดได้ด้วยการบริหารจัดการคลังสินค้าก็ได้ ก็เล่นได้ มันก็เล่นได้หลายมุมจริงไหม แต่มีผลแน่นอน มีผลต่ออัตราส่วนต้นทุนของยอดขาย ต่อไปการบริหารทุน ค่าเช่าอาคาร ค่าเช่าที่ดิน อุปกรณ์ racking system ชั้นวาง เครน รอก ฟอล์กลิฟต์ ระบบสายพาน ระบบ automatic ทุกอย่าง ที่อยู่ในคลังสินค้า แล้วคิดค่าเสื่อมราคา ก็คือเราต้องการทราบว่า สิ่งที่เราใส่ลงไปเนี่ย นอกจากเงินสดเนี่ย ที่เราซื้อมาเนี่ย เพื่อประกอบกิจการเนี่ย มันสร้างยอดขาย มันช่วยทำให้เกิดยอดขายเท่าไหร่ เพราะคลังสินค้าคือเก็บสินค้าไว้ขายลูกค้าแล้วเราก็เก็บเงินมาใช่ไหม ก็คือคิดเป็น อัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์ที่ลงไปอะ สินทรัพย์ในที่นี้คือค่าเสื่อมที่ต้องคิดค่าเสื่อมนะไม่ใช่วัสดุสิ้นเปลืองนะคนที่ทำงานอยู่ในคลังสินค้าก่อนหน้านี้เราจะพูดถึงจะมีอยู่คนหนึ่งใช่ไหมเช่น Logistics Manager เขาอาจจะดูทั้ง Logistics ทั้งดูทั้ง Transport ดูทั้ง Warehouse ดูหลายส่วนเลยดูวางแผนด้วยอะไรก็ตาม แต่ว่าอ่ะอย่างคนนั้นน่ะเขาจะปันส่วนมาที่คลังสินค้าเท่าไหร่ หรือว่าเรามีผู้จัดการคลังสินค้า ดูแลทั้งหมดแล้วก็ไม่มีที่เป็น Logistics Director แล้วก็มีไปผู้บริหารเลยผู้บริหารก็อาจจะถูกปันส่วนมาที่คลังสินค้ากี่เปอร์เซ็นต์ 35% 30% ก็ว่าไป ต้นทุนตรงนั้นของแรงงานนะต้นทุนแรงงานตรงนั้นนะก็เอามาปัน ส่วน เข้ามาเป็น cost ส่วนหนึ่งเลยนะ ของ คลังสินค้าที่จะเอาไปถัวเฉลี่ยหรือว่าเอาไป weight กับค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่ส่งผลต่อด้านการเงิน แต่เนี้ยจะยกตัวอย่าง ที่แบบมันอาจจะไม่ใช่เงินโดยตรงเป๊ะ โอเคมันคิดเป็นเงินได้เช่นการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยเช่นทำให้งานหยุดเนี่ยพอทำให้งานหยุดชะงักเนี่ยปริมาณงานที่จะทำต่อวันที่เคยทำได้มันก็ทำไม่ได้ละส่งสินค้าสมมุติว่าส่งสินค้าได้10เที่ยวก็ไม่ได้ละได้9เที่ยวเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุก่อน แล้วก็ต้องมีต้นทุนค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยให้กับพนักงานพนักงานเสียขวัญกำลังใจการทำงานไม่มีประสิทธิภาพออกหลายเรื่องรายได้กำไรการบริหารเงินทุน สินทรัพย์นะแล้วก็คนที่ประกอบกันเนี่ย ส่งผลต่อธุรกิจหมดเลย เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ทำความเข้าใจว่าอะ ถ้าย่อส่วนมาที่ของฝ่ายคลังสินค้าแล้วเนี่ย แต่ละส่วน4ส่วนเนี้ย เราจะต้องดูแลเรื่องอะไรเราต้องใส่ใจเป็นเรื่องอะไรเป็นพิเศษแล้วเราต้องวัดอะไรเป็นหลัก คอยมอนิเตอร์อะไรถึงจะทำให้รู้ว่าเฮ้ยต้นทุนมันเยอะเกินไปแล้วนะแล้วก็อ๋ออันนี้แบบรายได้รู้สึกว่ามันจะไม่ growth อย่างที่คิดอ่ะ มีคำสั่งซื้อมาแต่ตอบสนองความต้องการลูกค้าไม่ได้เกิดจากอะไรเกิดจากทางฝั่งจะซื้อของมาไม่ทันหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะเรา มีการจัดการภายในคลังสินค้าผิดระบบมี error เยอะ Inventory ไม่ตรงอย่างนี้เป็นต้น จึงเป็นภาพรวมว่าทุกๆอย่างใน activity ทุกๆอย่างในกระบวนการของคลังสินค้า ล้วนแต่ส่งผลต่อผลการดำเนินงานด้านการเงินทั้งสิ้น ขอสรุปอีกทีหนึ่งว่าการที่เราเชื่อมโยงกับผลการดำเนินงานด้านการเงินเป็นเพราะว่า เราต้องการที่จะ ให้ทุกส่วนเนี่ย drive ธุรกิจให้ธุรกิจเติบโตมีกำไรเป็นภาพรวมว่าเอ๊ะทำไมคอร์สนี้วัดประสิทธิภาพวัด KPI อย่างที่เกริ่นไปแต่แบบอันแรกเลยเนี่ย KPI เนี่ยโอ้โหมีหลายระบบเหลือเกิน ทำระบบนู้นก็ทำ KPI ทำระบบนี้ก็ทำ KPI เจ้านายบางทีก็ไปเชิญวิทยากรมาสอนเรื่อง KPI ด้านนี้ ไปสอนไปเรียนเรื่องส่งคนไปเรียนเรื่อง OKR มาอีกแล้ว ทำทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ KPI มีแต่ตัวชี้วัดปวดหัวไปหมดไม่มีเวลาทำงานมัวแต่ต้องมารายงานว่า แต่ละเดือนเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าเราวางระบบที่ถูกต้องใช้ KPI ที่มันเป็นวิกฤต ใช้ KPI ที่มันตอบโจทย์ตัวชี้วัดด้านการเงินจริงๆแล้วก็ประสิทธิภาพในงาน ของฝ่ายเราจริงๆเนี่ย ความจริงมันก็มีไม่กี่ตัวหรอกนะแล้วสมัยนี้ใช่ไหมมันจะมีเครื่องมือหรือว่าซอฟต์แวร์ที่แบบว่า real time มากๆอ่ะโอ้เขาเปิด handheld มาหรือว่าเปิดซอฟต์แวร์ในมือถือมาเนี่ยถ้าทันสมัยหน่อยอ่ะ มันก็เห็นแล้วว่า picking accuracy สัปดาห์ที่แล้วเท่าไหร่ <laughs> เข้าใจปะมันแค่ทำข้อฐานข้อมูลให้มาโชว์ในมือถือเป็นโชว์เป็นแอปพลิเคชันเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องมาสร้างเองอะไรให้มันยุ่งยากก็ไปใช้ระบบคลาวด์ที่เขาขายกันเยอะแยะไปหมดเลย ก็ไม่ได้ราคาแพงมันขึ้นอยู่กับว่าเรายังไม่ไปกล้าไปใช้ที่เราไม่ได้นำสิ่งเหล่านั้นมาใช้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าใช้แล้วมันมีประโยชน์ไหมเราต้องใช้อะไรเหรอแล้วเราต้องโชว์ผลอะไรเหรอเราต้องไปซื้อฟีเจอร์อะไรฟังก์ชันอะไรมาใช้เหรอเราจะไม่เปลืองเงินแล้วเราจะใช้ที่มีประโยชน์จริงๆไม่เปลืองแต่มีประโยชน์รู้ทันเหตุการณ์ตลอดเวลาเปิดมือถือมาปุ๊บเช็คได้หมดเลยว่าฝ่ายไหนเป็นยังไงสินค้าเป็นยังไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่เราจะเริ่มเข้าไปอยู่จุดนั้นได้นะ real time แล้วก็แก้ไขปัญหาได้รวดเร็วตอบสนองได้รวดเร็วเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานตรงนี้ที่อย่างที่บอกอะแม่นยำก่อน ขอบอกเลยนะว่ามีหลายๆคนอะ หลายๆคนในที่นี้คือที่เคยเจอมาแล้วก็ทุกวันนี้นานๆทีก็ได้เจอนะเราต้องยอมรับว่าเราต่างมีแนวความคิดบางอย่างที่แบบบางคนแอนตี้เรื่องหลักการ อันนี้ต้องพูดเลย บางคนน่ะเขาแอนตี้เรื่องว่าโอ้ยของอย่างนี้มันต้องไป implement หน้างานหลักการน่ะมันใช้ไม่ได้หรอก คุณรู้ได้ยังไงว่าหลักการใช้ไม่ได้ บางทีนะเห็นนะไป implement ผิดๆไอ้ที่มันได้ผลออกมานะมันฟลุก การที่เรามีหลักการเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องวิชาการทุกอย่างหลักการเป๊ะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่เลยแต่การที่เรามีพื้นฐานที่แน่นมี foundation ที่แน่นมีหลักการที่ชัวร์ ก็ทั่วโลกเขาใช้บริษัทที่เขาเจริญบริษัทที่เขาใหญ่ๆทั่วโลกในเขาพิสูจน์มาแล้วว่าใช้ได้แม่นยำแล้วก็เอ้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกพิสูจน์มาแล้วนะเขา implement มาจริงแล้ว แล้วทีนี้เราก็มาเป็นตัวตั้งแล้วเราก็มาดูสิว่าสถานการณ์ในบริษัทกิจการในบริษัท activity process ของเราที่ออกแบบไว้เนี่ย มันเข้ารูปเข้ารอยไหมมันเข้ารูปเข้ารอยพอที่จะทำให้เข้ารูปเข้ารอยพอที่ทำให้ผลการดำเนินงานด้านการเงินเนี่ยมันมีรายได้แล้วมันโกรธแล้วมันมีกำไรไหมแค่นี้แหละจริงๆแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงอะ ก็คิดว่า foundation ที่ถูกต้องสำคัญ ส่วนใคร apply เก่ง ใครประยุกต์ใช้เก่งเข้าใจหลักการแล้วแบบคลิกเจอปัญหานิดนึงอ๋อรู้แล้วว่ามันติดตรงนี้อะไรเงี้ยโอ้อันนั้นก็ต้องไปฝึกกันเอาแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วนะอันนั้นน่ะใช่ประสบการณ์น่ะสำคัญมากๆแต่ก่อนที่เราจะใช้ประสบการณ์อย่างมีค่าเนี่ยคืออยากให้เชื่อมโยงนิดนึงว่าอ๋อถ้าถูก concept ปุ๊บเนี่ย มันเร็วในการแก้ปัญหาในการตอบสนองลูกค้ามันเร็วจริงๆอันนี้ confirm เลยนะไม่รู้ว่าตอนนี้ใครเข้ามาเรียนในคอร์สบ้างอะนะ คนที่เขาแบบทำงานบริษัทแบบ ที่มีมาตรฐานมีระบบมี ในระดับที่กลางแล้วก็ใหญ่ อันนี้ไม่ได้ว่า SME นะแต่หมายถึงว่า คือในธุรกิจที่มันโกรธมันนิ่งมั่นคงเนี่ย เขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรในระบบมากมายเนี่ย ต้องยอมรับเลยนะว่าคนที่ดูแลหรือว่าคนที่บริหารเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าเอาแต่แบบ จะ apply นู่น apply นี่ไปแบบอย่างไม่มีทิศทางนะหลักการแม่นเลยไปคุยได้หลายคนหลักการแม่นเขามีหลักการที่แม่นเพียงแต่ว่าพอเจอทีมงานที่เก่งเจอวิศวกรที่เก่งเจอหัวหน้างานเจอผู้จัดการที่เก่งปุ๊บเนี่ยพอมัน จูนเนื้อหา ของเรื่องพวกนี้องค์ความรู้ตรงนี้มันตรงกันปุ๊บเนี่ยเวลาเจอปัญหาอะไรแก้ง่าย ไม่เสียเวลาไม่มามัวมาคลำทางหรือว่ามันก็ไปอีกทางหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เขาต้องออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้บอกว่าใครเป็นยังไงหรือว่า ไม่ได้ว่า SME หรือไม่ได้อะไรแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อย่างว่าแหละเราก็ต้องยอมรับว่า มันก็ตามกำลัง <laughs> ตามกำลังองค์ความรู้หรือว่าตามกำลังที่เรา จะ support ธุรกิจเราได้ใช่ไหม อันนี้ก็ให้รู้ไว้ว่า คือถ้าเรา มั่นใจว่าเอ้ยมันตัวเป็นตัว drive ธุรกิจอะเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจอะมันใช่อะ เราก็เอาสิ่งนี้ไปประยุกต์เอา อันนี้ก็คือ เป็นบทนำเดี๋ยว EP ถัดไปเนี่ยเราจะพูดถึงว่าที่จะเรียนเป็นตัวชี้วัดแต่ละตัวเนี่ยแล้วเราคิดว่าเราจะเลือกตัวชี้วัดนั้นดีไหมแหล่งข้อมูลเป็นยังไงเนี่ยจะอยู่ใน EP ถัดไปก็จะเริ่มเข้าเนื้อหาแล้ว
'Cause I want you. All the other things might be true. It don't matter to me, 'cause I want you. Okay, no. I don't care if what they say is true. Don't matter to me, I want you.